คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ด สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของฟ้าบันดาลทรัพย์ ฟ้าบันดาลทรัพย์งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟ้าบันดาลทรัพย์ให้เลข ห้า กับเลข สาม ถ้าเลข ห้า มาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหก เก้าห้า สี่ห้า ถ้าเลข สาม มาก็จะมี สามสอง สามเจ็ด หนึ่งสาม แปดสาม สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฟ้าบันดาลทรัพย์ให้ ศูนย์หนึ่ง กับ แปดหนึ่ง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย สาม ตัวท้ายโดยที่ หนึ่ง ออก หกหนึ่งแปด เลขท้าย สอง ตัวออก หนึ่งศูนย์ ให้ ศูนย์หนึ่ง กับ แปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ถูกตัวกลับของเลขท้าย สอง ตัว แปดหนึ่ง ถูกตัวกลับของเลขท้าย สอง ตัวท้ายโดยที่ หนึ่ง ครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้ฟ้าบันดาลทรัพย์ยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อผังเลขเด็ดงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผังเลขเด็ดให้เลข เก้า เลข หก เลข เจ็ด เลข หนึ่ง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาผังเลขเด็ดให้ แปดหนึ่ง กับ ศูนย์หนึ่ง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย สาม ตัวท้ายโดยที่ หนึ่ง ออก หกหนึ่งแปด เลขท้าย สอง ตัวออก หนึ่งศูนย์ ให้ แปดหนึ่ง กับ ศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่ง ถูกตัวกลับของเลขท้าย สอง ตัวท้ายที่ หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ถูกตัวกลับของเลขท้าย สอง ตัวครับเรามาตามมาต่อว่างวดนี้ ผังเลขเด็ดยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อเลขเด่นเลขเด็ดจับกระแสเลขดังครูบาบุญชุ่มงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเด่นเลขเด็ดจับกระแสเลขดังครูบาบุญชุ่มให้เลข ห้า เลข แปด เลข สาม ถ้าเลข ห้า มาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก ห้าเก้า ถ้าเลข แปด มาก็จะมี แปดศูนย์ แปดสอง แปดหก แปดเก้า ถ้าเลข สาม มาก็จะมี สามศูนย์ สามสอง สามหก สามเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด่นเลขเด็ดจับกระแสเลขดังครูบาบุญชุ่มให้ หนึ่งแปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย สาม ตัวท้ายตัวที่ หนึ่ง ออก หกหนึ่งแปด ให้ หนึ่งแปด ออก หนึ่งแปด ถูกเลขท้าย สอง ตัวท้ายตัวที่ หนึ่ง ครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้เลขเด่นเลขเด็ดจับกระแสเลขดังครูบาบุญชุ่มจะจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อสยามเลขรวยงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สยามเลขรวยให้เลข สี่ ตัวเดียวให้เลข สี่ ชุด สอง ตัวให้ สี่สอง สี่แปด สี่เจ็ด ห้าสี่ หกสี่ เก้าสี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสยามเลขรวยให้ หนึ่งแปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย สาม ตัวท้ายโดยที่ หนึ่ง ออก หกหนึ่งแปด ให้ หนึ่งแปด ออก หนึ่งแปด ถูกเลขท้าย สอง ตัวท้ายโดยที่ หนึ่ง ครับเรามาตามกันว่างวดนี้สยามเลขรวยยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อเพชรพาหุลาภงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพชรพาหุลาภให้เลขสองกับเลขหกตัวเดียวให้เลขสองถ้าเลขสองมาก็จะมี สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง ถ้าเลขหกมาก็จะมี หก ศูนย์ หก สอง หก เจ็ด สาม หก ห้า หก แปด หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเพชรพาหุลาภให้หนึ่งศูนย์กับหกหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกหกหนึ่งแปดเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งศูนย์ให้หนึ่งศูนย์กับหกหนึ่ง หกหนึ่งเข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เพชรพาหุลาภอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อลอตเตอรี่ชี้โชคงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลอตเตอรี่ชี้โชคให้เลขเก้าเลขเจ็ดเลขสองถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด ถ้าเลขสองมาก็จะมี สองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลอตเตอรี่ชี้โชคให้ แปดหก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออก หกหนึ่งแปด ให้ แปดหก แปดหก เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ลอตเตอรี่ชี้โชคยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อเลขเด่นจากโซเชียลงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเด่นจากโซเชียลให้เลขเจ็ดเลขศูนย์เลขแปดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเก้า ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด่นจากโซเชียลให้ หนึ่งศูนย์ กับ หนึ่งหก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออก หกหนึ่งแปด เลขท้ายสองตัวออก หนึ่งศูนย์ ให้ หนึ่งศูนย์ กับ หนึ่งหก หนึ่งหก เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามมาต่อว่างวดนี้เลขเด่นจากโซเชียลยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อเส้นทางช้างเผือกงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เส้นทางช้างเผือกให้เลขแปดเลขห้าเลขสองถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดศูนย์ แปดสาม แปดเก้า ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ถ้าเลขสองมาก็จะมี สองหนึ่ง สองเก้า สองหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเส้นทางช้างเผือกให้ หนึ่งศูนย์ กับ หนึ่งแปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออก หกหนึ่งแปด เลขท้ายสองตัวออก หนึ่งศูนย์ ให้ หนึ่งศูนย์ กับ หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ ถูกเลขท้ายสองตัว หนึ่งแปด ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อมาตามกันว่างวดนี้เส้นทางช้างเผือกยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อที่เด็ดมหานิลการงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีเด็ดมหานิลการให้เลขสองกับเลขเก้าถ้าเลขสองมาก็จะมี สองห้า สองหก สองแปด ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาทีเด็ดมหานิลการให้เลขห้ากับเลขแปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออก หกหนึ่งแปด ให้เลขห้ากับเลขแปดเข้าเลขแปดเลขแปดเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ทีเด็ดมหานิลการยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อตักบอลรวยงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตักบอลรวยให้เลขแปดเลขห้าเลขสาม ชุดสองตัวให้ แปดสอง แปดเจ็ด ห้าสี่ ห้าหก สามศูนย์ สามเก้า ชุดสามตัวให้ แปดเก้าหก ห้าเจ็ดสี่ สามหนึ่งสอง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตักบอลรวยให้ หกแปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก หกหนึ่งแปด ให้ หกแปด หกแปด เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ตักบอลรวยยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อร้อนปลอดแตกงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อนปลอดแตกให้เลขเก้ากับเลขห้าถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ชุดสามตัวให้ สองสามเก้า เก้าห้าแปด ห้าหนึ่งเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาร้อนประหลอดแตกให้เลขเจ็ดกับเลขศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งศูนย์ให้เลขเจ็ดกับเลขศูนย์เข้าเลขศูนย์เลขศูนย์เข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ร้อนประหลอดแตกอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อสลากรวยเลขบ้านงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สลากรวยเลขบ้านให้เลขหนึ่งกับเลขสาม ชุดสองตัวให้ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งเก้า ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามห้า สามหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสลากรวยเลขบ้านให้เลขแปดกับเลขสี่ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายไปที่หนึ่งออก หกหนึ่งแปด ให้เลขแปดกับเลขสี่ เข้าเลขแปด เลขแปดเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายไปที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้สลากรวยเลขบ้านยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อรวยออนไลน์งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวยออนไลน์ให้เลขหกตัวเดียวให้เลขหกชุดสองตัวให้ หกห้า หกเจ็ด หกแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้รวยออนไลน์จะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาตอนหนุ่มเหนืองวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนุ่มเหนือให้เลขเจ็ดกับเลขแปดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดสอง แปดสี่ แปดหก ชุดสามตัวให้ แปดเจ็ดสอง สี่เจ็ดสอง สองแปดหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้หนุ่มเหนือจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เด่น หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด แปดเจ็ด สี่เก้า ห้าเก้า แปดเก้า ชุดเด่น แปดหนึ่งเจ็ด สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ